160 นะครับ ในรัฐธรรมนูญมีประมาณ 60 หน้านะครับ 60 หน้าเนี่ยมันจะครอบคลุมทุกเรื่องราวเลยในประเทศไทยนะครับ คืออัลเลาะห์นะครับ ส่วนศาสดาก็คือนบีมูฮัมหมัดนะครับ เกิดขึ้นมาเป็นมุสลิมอ่ะก็ต้องแบบสรรเสริญพระเจ้าเนาะ
เขาให้ทำงานอะไรวะเพื่อน
ไม่ได้ฟังเลยว่ะ
งานนี้ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย
เดี๋ยวนะ
กลับบ้านดีกว่า
จะกลับบ้านเลยเหรอ
ไปสยามไหม
กี่โมง ไปเลยปะ
ไปดิ
ไปดิ เอ้าอะไรเนี่ยโอ้โลกจัด
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไปเที่ยวโลกจัดเอา โลกจัด
มา
ไปดิ ไปไงอ่ะนั่งรถเมล์ปะ
ได้ได้รถเมย์วันนี้กินข้าวอะไรไป
มาม่าไหมที่ไม่มีตังค์อ่ะ
ไปสยาม
เป็นรถเมล์สายอะไรวะ
ไม่รู้ว่ามึงลองดูนี่ดิ
15ป่ะเฮ้ย
โคตรฉุนเลยว่ะใครมันมาขับมอไซค์แถวนี้วะเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรปะวะ มาขับอะไรบนฟุตบาทวะ กฎจราจรรู้บ้างปะ
ใส
ขับมาไม่หลบวะ ขับบนทางเท้าผิดไร ขับมาไม่หลบวะคนเขาขับกันเยอะแยะบนทางเท้าอ่ะ
เฮ้ยพี่มันผิดกฎหมายนะพี่ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
มันผิดยังไงวะน้อง
เออเนี่ยโทรศัพท์ผมจะเป็นอะไรไหมพี่เออเออโหไม่ดีเลย
โอ้ มันผิดกฎหมายพี่เรียนมาปะ
ผิดมาตราอะไร มันผิดยังไงวะน้อง
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา
จะให้พี่หัว
43 กำหนดห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันสมควร เว้นแต่รถลากเข็นสำหรับทารก คนป่วย หรือคนพิการ ซึ่งหากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 400 ถึง
เดี๋ยวเนี่ยน้องเป๋
1,000 บาท ตามมาตรา 157
อ๋อ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ๋อพี่เข้าใจแล้วน้องพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรพี่ทีหลังพี่ก็อย่าทำแล้วกันขับรถบนทางเท้า
ส่วนเรื่องค่าเสียหายอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ชดใช้ให้ทีหลังนะน้อง
ได้พี่อย่าบิดแล้วกันนะ
โทษทีน้องโทษที
โอเคพี่ไม่เป็นไรพี่ผมกลับบ้านละ
เจอกันน้อง
กลับดีๆพี่
เธอมีฉันร่วมทางปลอดภัยไปด้วยกันขับขี่มีวัฒนธรรมในหัวใจ ส่งเป็นรอยยิ้มไปให้กันเปิดทางได้ง่ายได้ มารยาทและน้ำใจไทยด้วยกัน